สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dnp Play Channel นะครับ นี่ก็จะเป็นคลิป Reaction เพลงใหม่ของ Hyoyeon แห่งวง Girl Generation นะครับ ก็หลังจากที่เอ่อ Official ของ Girl Generation ก็มีการเปลี่ยนเอ่อเขาเรียกว่าเปลี่ยนแบนเนอร์ของทุกช่องทางทุก เอส เอ็น เอส ของวงนะครับ เป็น โอ จี จี นะครับ ตอนแรกๆก็นึกว่าจะมีการ comeback กันเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วก็โอเคมี Hyoyeon comeback นะครับ ก็เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่รู้ว่าคนรู้จัก Hyoyeon แล้วหรือยังก็ ก็ถือซะว่ารู้จักแล้วละกันนะฮะ เพราะว่า Girl Generation น่ะก็ก็อยู่มานานนะ ก็ถ้าใครไม่รู้จักก็ลองลอง search หาดูในเว็บนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราไปดูเพลงใหม่ของ Hyoyeon กันดีกว่า ชื่อว่าเพลง Dessert นะครับ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่เอ่อมี featuring กับศิลปินอีกสองท่านนะครับ ก็คือ Loopy แล้วก็โซยอนแห่ง G Idle นั่นเอง G Idle นี่คือตอนนี้โซยอน G Idle ก็เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่แบบอยู่ในกระแสของแฟน K-pop นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกาหลีหรือว่า inter fan นะ ว่าไปแล้วก็งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปฟังเพลงใหม่ของ Hyoyeon กันเลยดีกว่าครับ ชื่อเพลง Dessert นะครับ ไปเลย เปิดมาด้วยโซยอนนะ
Chocolate candy fruit honey butter waffle and marshmallow mango juice 다 가볍게 먹었지. 더 딥한 맛도 먹어 그냥 녹아버리 지.
อืม
꿀처럼 끈적인 춤 날 본 얼굴 위
มีความเป็นแบบ Girl Crush นิดนึง
이 이십 사 시 간이 모자라는 매일 파고들 틈도
ฮโย อันนี้เป็นน่าจะเป็นซิงเกิลแบบ
없
นานแล้วที่โยไม่ทำผมสีแบบสีเข้มนะ ปกติจะสีบลอนด์ตลอดตั้งแต่อยู่เกาหลีนะ
You know what I deserve? What? Dessert. Dessert.
จริงๆเห็นท่อนเนี้ยตอนที่คลิปที่ปล่อยออกมากับเทยอนอะ
Dessert. You know what I deserve? Dessert. Dessert.
มีความเป็นแบบ อี ดี เอ็ม นิดนึง
Dessert. You know what I deserve?
รู้สึกมันจะต้อง
돈 있어 차
มันจะต้องแบบถูกเปิดในแบบพวกผับหรือของเทเชอร์อะไร
make it 네 고민 비싼 술잔에
อ๋อ คนนี้น่าจะเป็นลูปี้
걸 또 잃어 뭐 누구 누구와는 따분한 건 딱 싫은 타입
โอ้ยชุดนี้ดีอ่ะ สีแดง
던져 위로 더 또 잃어 애매한 너인 다 cut it off What you what you wanna do what I do
달콤한 sweets 나는 원해 더 You know it's lit. 조금씩 올라가 이곳에 hit 넌 필요해 no 달달한 sweets. You better be get ready. No I'm better.
이십사 시간이 모자라는 매일 파고들 틈도 없이 꿈인 듯 스쳐가면 충분해. 이상도
ที่อยากรู้อะ production
이하 도 난 너
ในไทยเกาหลี
You know what I deserve? What? Dessert.
เนี่ยตรงนี้ดี
Dessert.
คือแบบ
Dessert. You know what I deserve? Dessert. Dessert. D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  dessert. You know what I deserve?
What?
Dessert.
เพลงดีอะรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ HYO ปล่อยมาเดี่ยวอะเออรู้สึกว่าเพลงนี้ดีสุด หรือว่าเพราะว่ามันเป็นสไตล์ของยุคนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
베베 꼬인 혀끝에 달콤한 널 원해. 녹아버린 my dessert. 너로 take can't stop. Look at me, I'm your queen.
เยเป็นเอ็ม
아주 만 족스 럽게 내 맘에 들 때까지 선물 cake in my hand.
วีพี
Chocolate candy fruit, honey butter waffle and marshmallow mango juice 다 가볍게 먹었지.
โซยอนนี่ก็แบบ แซ่บสัส
더 deep 한 맛 도 뭐
เหมือนเจด้วยก็เตรียมกำลังจะ comeback แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
그냥 녹 아버 리지.
comeback แล้วเดี๋ยวมาดูกัน
꿀 처 럼 끈적인 춤 날 본 너 groovy.
นี่ของโย
Dessert.
เนี่ยตั้งแต่ท่านี้แล้ว
Dessert. Dessert. You know what I deserve? Dessert.
เต้นกันแบบจัดเต็ม
Dessert.
มาก
D D D dessert.
main dance ของ Girls' Generation นะ
You know what I deserve? Dessert.
อ่า Dessert นะครับของ HYO ก็จบไปแล้ว เหมือนเหมือนเห็นตอนท้ายว่ามันขึ้นว่า Scream Record อ๋ออาจจะเป็นเอ่อทีมที่มาทำเพลงให้กับ HYO นะครับ ก็อืม คือก็เป็นสไตล์สไตล์ของ HYO อยู่แล้วอะคือคือเนื่องจากว่าแต่ก่อนที่อยู่ในวงอะก็จะเป็นครอบครอบครอบด้วยความเป็น pop-ish หรือไม่ก็เป็น girlish อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยของ HYO ก็คือสไตล์ของ HYO เนี้ยมามาสไตล์นี้ตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าแบบว่าเพิ่งมาเป็นตอนตอนออกเดี่ยวนะคือทุกคนรู้แฟนคลับรู้นะครับก็นั่นแหละก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวน่าจะประมาณนี้สำหรับ HYO แล้วก็ตะกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าโซยอนตอนนี้โซยอนก็กำลังเตรียม comeback ของ (G)I-DLE อยู่นะครับ (G)I-DLE เนี่ยก็จะมี main ของผมก็คือมินนี่เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามคลิป Reaction เพลงใหม่ของวง (G)I-DLE ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิป Reaction เพลง Dessert เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับถ้าคิดว่าเพลงเหมาะกับการเต้นในผับเนี่ยก็ เราเห็นตรงกันนะฮะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับ แล้วก็ฝากคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
What? Dessert. Dessert. Dessert.